สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนอาชีพ Meister กันนะครับ ก็มี base level 200 job level 70 แล้วก็อัพ skill point ให้ครบนะครับ ให้ไปเริ่ม quest ที่เมืองจูโน่นะครับ นี่นะครับ เมื่อเรามาถึงเมืองจูโน่ให้เราเดินขึ้นไปทางจุดสีเหลืองซ้ายนะครับ NPC Quest นี่นะครับ ให้คุยกับมิส ตอบข้อ 1 เราจะได้ quest มานะครับ ถ้าใครยังไม่ทำ quest เมืองเวลุสก็ให้เรากดใบ warp ไปได้เลยครับ นี่นะครับเวลุส04 เมื่อมาถึงเมืองเวลุสให้เราเดินไปทางจุดสีเหลืองตรงนี้นะครับ ใน minimap จุดนี้นะครับ NPC Quest คุยกับ NPC มูล่า3รอบนะครับอ๋ออย่าลืมสร้างปาร์ตี้ด้วยนะครับ คุยรอบที่2ครับ คุยรอบที่3ครับ โอเคให้มาคุยกับ E-Type Gear นี่นะครับ เพื่อเปิดดัน ตอบบอกจุดหมาย ติดตั้ง Jubilost Core VT เปิดดันเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็กดคุยครั้งหนึ่ง ตอบข้อ2นะครับ เข้าสู่ Jubilost Core เมื่อเข้ามาด้านในก็ให้เคลียร์มอนก่อนนะครับ แล้วก็คุยกับมูล่าดัส เขาจะให้เราเดินไปจุดสีเขียวทั้ง3จุดนี้นะครับ ไปจุดซ้ายบนขวาแล้วก็มาจุดเหลืองนี้นะครับ คุยกับ Ghost Fire Tax โอเคจุดที่2จุดที่3ก็กลับไปจุดสีเหลืองนี่นะครับ เมื่อมาถึงก็คุยกับมูล่าดัสครับ ให้เรารอ NPC ประกาศเครื่องหมายอัศเจรีหรือเครื่องหมายตกใจถึงคุยอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อออกมาก็ ทำลาย dungeon ครับ คุยกับมูล่าอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยครับ เปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ